Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบสี่ เมษายนนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ วันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหมีหลายประเด็นให้ได้ติดตามชมกันนะครับซึ่งแอดมินก็ขออภัยเมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม เมษายนไม่ลงคลิปนะครับเนื่องจากติดภารกิจทำบุญ คิดฮอดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้วนะฮะท่านผู้ชมเรือมงาดจ่าฝูง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์นะครับไม่พลาดเก็บสามแต้มแซงอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลของพวกเราสองคะแนนขึ้นนำหัวตารางพร้อมโยนแรงกดดันให้กับปืนใหญ่และหงส์แดงของเราที่มีคิวลงเล่นในวันอาทิตย์ว่าจะชิวชัยตามลูกทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าได้หรือไม่นะครับ แมนเชสเตอร์นะครับโอ้โหยังสุดยอดเหมือนเดิมนะฮะเปิดบ้านไล่ถล่มลูตันทาวน์ไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่อีกคู่ที่น่าเซอร์ไพรส์นะฮะนั่นก็คือไอ้เพื่อนรักปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอุ้ยใจแมนมึงเก่งแต่กับกูเนาะปีศาจแดงนะครับเกมนี้ส่งบอลเล่นได้อย่างห่วยแตกนะผิดหวังแต่พกดวงมาเต็มกระเป๋านะฮะครึ่งหลังนี่โชว์ฮึดไล่ตีเสมอบอลหมัดไป สองสอง นะฮะจากจุดโทษของบูโน่ เฟอร์นันด์สเหมาคนเดียวสองลูกพาทีมไร้ชัยสี่เกมติด ขยับเพิ่มไปเป็นห้าสิบแต้มแต่หล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดซึ่งตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่สิบแต้มนะครับท่านผู้ชม ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เซอร์ไพรส์นะฮะนั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มท็อตแนมสเปอร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับขาดว่าไม่ขี่เซลวดมึงเตะบอลหรือเป่ากบครับพ่อแม่พี่น้องคักอีหลีเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ คู่หัวค่ำนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเซนต์เจมส์พาร์คถล่มท็อตแนมสเปอร์ไป สี่ศูนย์ นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านซิตี้กราวด์เสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันไป สองสอง นะฮะ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สองศูนย์ เบอร์ลี่นะครับเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป หนึ่งหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านถล่มลูตันทาวน์ไปห้าประตูต่อหนึ่งและคู่ดึกนะฮะบอร์นมัธเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองนะครับ แบบจวนเจียนจริงๆนะครับเพื่อนรักของเรา เรามาสรุปผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับแข่งไปสามสิบสองเกมมีอยู่เจ็ดสิบสามแต้ม อาร์เซนอลนะครับอันดับที่สองมี เจ็ดสิบเอ็ดแต้มแต่แข่งน้อยกว่าเรือใบสีฟ้าหนึ่งนัดนะครับแข่งไปสามสิบเอ็ดเกมส่วนลิเวอร์พูลของเราหล่นมาอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปสามสิบเอ็ดเกมมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม ส่วนโซนท้ายตารางนะฮะอันดับที่สิบแปดลูตันทาวน์นะครับแข่งไปสามสิบสามเกมมียี่สิบห้าแต้ม เบอร์ลี่นะฮะอันดับที่สิบเก้าแข่งไปสามสิบสามเกมมียี่สิบแต้มและอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไปสามสิบสองเกมมีสิบหกแต้มนะครับ ส่วนโปรแกรมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเล่นคู่แรกนะฮะหัวค่ำนะฮะช่วงดึก ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนคริสตัลพาเลซนะครับส่วนคู่ดึกก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูลแลม แล้วก็ คู่ดึกเลยนะฮะมิดไนท์อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับท่านผู้ชม โดยลิเวอร์พูลของเราเล่นช่วงหัวค่ำนะฮะสองทุ่มนะครับอย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับถ้าหากชนะเราก็จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับชั่วคราวแล้วก็มาลุ้นรอบดึก ที่อาร์เซนอลนะฮะเปิดบ้านเจอกับวิลล่านะครับก็เป็นอีก เกมหนึ่งที่เป็นบททดสอบของอาร์เซนอลนะครับเพราะวิลล่าก็ ถือว่ามาดีสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ เราไปต่อกันที่สรุปข่าวลิเวอร์พูลกันเลยนะครับท่านผู้ชมเราเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวนักข่าวดังยืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะรับงานคุมทีมชาติเยอรมนีปีหน้านะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการพักผ่อนยาว มีอัปเดตรายงานข่าวล่าสุดออกมานะครับที่ดูแล้วตอนนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังจะอำลาทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้อาจจะกำลังได้รับงานใหม่ล่วงหน้านั่นก็คือการเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมนีต่อจากทางด้านของจูเลียนนาเกลสมันที่มีข่าวออกมานะครับว่าอาจจะอำลาทีมชาติเยอรมันหลังจบศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพราะหมดสัญญาที่ทำเอาไว้กับทีมชาติเยอรมนีนั่นเองนะครับ โดยตามรายงานข่าวนี้ก็มาจากคริสเตียนฟอร์นะครับนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากสกายสปอร์ตเยอรมันก็ได้ออกมาตีข่าวล่าสุดนะครับ ดูว่านะช่วงที่ผ่านมานั้นทางด้าน เอฟ เอ เยอรมันได้ทำการเจรจาพูดคุยกับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับโอกาสนะฮะที่จะให้กุนซือในวัย ห้าสิบสี่ ปีรายนี้เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมนีคนใหม่ต่อจากยูเลียนนาเกลสมันนะครับหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทาง เอฟ เอ เยอรมันนั้นอาจจะเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาใหม่กับกุนซือรายนี้ต่อไป หลังจากใช้บริการของเจอร์เก้นคล็อปนะครับในฐานะบุนเดสเทรนเนอร์คนใหม่ โดยคริสเตียนฟอร์นะครับยืนยันว่า เอฟ เอ เยอรมันนั้นจะยื่นข้อเสนอผู้จัดการทีมชาติเยอรมนีให้กับเจอร์เก้นคล็อปในปี สองพันห้า หลังจากที่กุนซือรายนี้เสร็จสิ้นภารกิจการพักผ่อนระยะยาวหนึ่งปีหลังจากการลาออกจากลิเวอร์พูลนะครับและภารกิจของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คือการพาทีมชาติเยอรมนีลงเล่นทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้น ก็จะทำให้เจอร์เก้นคล็อปนั้นมีโอกาสพาทีมชาติเยอรมนี ลุ้นแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งถัดไปนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นความต้องการของ เอฟ เอ เยอรมันที่อยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปนะครับ พาทีมชาติเยอรมนีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้สักครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างไรก็ดีนะครับทาง เอฟ เอ เยอรมันนั้นน่าจะรอดูผลงานของจูเลียนนาเกลสมันในการกุมทีมชาติเยอรมนีลงทำการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพั พันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นที่ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพกลางปีหน้านะครับเพราะถ้าหากว่าจูเลียนนาเกลส์มันสามารถพาทีมชาติเยอรมนีทำผลงานได้อย่างดีในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้หรือผ่านทีมชาติเยอรมนีคว้าแชมป์ยูโรได้แล้วแล้วก็ก็มีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวนะครับที่ทางจูเลียนนาเกลส์มันนั้นน่าจะรับการต่อสัญญาชุมใหม่และกลุ่มทีมชาติเยอรมนีลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งถัดไปก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือทางด้าน เอฟ เอ เยอรมันจะเข้าเจรจาทาบทามเจอร์เก้นคล็อปในทันทีนะครับเมื่อตัวของคนนั้นเสร็จสิ้นภารกิจพักผ่อนยาวหนึ่งปีนั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ เยอรมนีแล้วนะครับที่อยากจะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปมีหลายทีมในยุโรปเลยล่ะครับก็คงจะต้อง ยื่นข้อเสนอมาให้เจอร์เก้นคล็อปมากมายแน่นอนนะฮะเราก็รอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับกับอนาคตบอสของเรา เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลิโอเฟอร์นันด์นะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่น จากการที่ต้องเล่นเป็นทีมเยือนสามเกมในเดือนหน้า ติดต่อกันนะครับและพวกเขาจะหมดลุ้นแชมป์ในทันที มึงอมขี่มาบอกว่าก็เหม็นแท้ ลิโอเฟอร์นันด์นะครับตำนานกองหลังทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาฟันธงล่าสุดแบบไม่กลัวหน้าแหกนะฮะว่าตัวของคนนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะแหกโค้งทำแต้มหล่นในเกมที่จะต้องเล่นเป็นเกมเยือนสามนัดติดต่อกันในช่วงปลายเดือนนี้และ พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่หมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปในทันที โดยลิโอเฟอร์นันด์นะครับมองว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับอาจจะได้รับผลเสมอสองนัดเป็นอย่างน้อยจากการที่ต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนสามนัดติดต่อกันในช่วงปลายเดือนนี้ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการถ่ายทอดสดนะครับจากช่อง ที เอ็น ที Sport นะฮะโดยลิโอเฟอร์ดินานด์กล่าวว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสถิติการเล่นในบ้านแบบสมบูรณ์แบบและฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่พบกับความพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองเลยแม้แต่นัดเดียวสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฉะนั้นมันแสดงเห็นว่าพวกเขาแฟนบอลลิเวอร์พูลจะสบายใจเป็นอย่างมากกับการที่เล่นในบ้านของตัวเองและเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับพวกเขานะครับและจะสามารถเก็บชัยชนะในเกมนั้นนี้ได้อย่างแน่นอน และน่าจะทำคะแนนแซงหน้าแมนเชสเตอร์ขึ้นไปยึดตำแหน่งจ่าฝูงหรือไม่ก็ตำแหน่งรองจ่าฝูงได้เป็นอย่างน้อย และพวกเขาจะไม่พ่ายแพ้คาบ้านเหมือนกับเกมกลางสัปดาห์อย่างแน่นอน ผมบอกเลยว่าลิเวอร์พูลนะครับจะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ไม่ยากแต่สำหรับโปรแกรมในนัดถัดไปนั้นอาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับจะต้องเล่นเป็นทีมเยือนสามเกมติดต่อกันโดยจะพบกับทอตแนมฟูลแลมเอเวอร์ตันและสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าซึ่งผมก็มองว่ามันคือช่วงเวลาที่ลำบากสำหรับลิเวอร์พูลดังนั้นผมมองว่านี่แหละน่าจะเป็น จุดสิ้นสุดการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้สำหรับลิเวอร์พูลเพราะเมื่อพวกเขาทำแต้มหล่นมันก็ไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วละครับที่จะทำให้พวกเขาได้แก้ตัวและกลับมาได้อีกครั้ง ผมมองว่าเกมเยือนฟูลแลมและเกมเยือนอาร์เซนอลนั้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะหลุดเสมอกับทั้งฟูลแลมและอาร์เซนอลวิลล่าซึ่งแน่นอนว่าการทำแต้มหล่นหายไปถึงสี่แต้มนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลหมดโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้ในทันทีดังนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมแรกที่จะแหกโค้งและหมดลุ้นแชมป์เป็นทีมแรกดังนั้นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงว่าพวกเขาจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้หรือไม่ และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำไม่ได้และจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ มึงอมขี่มาบอกว่าบักลีโอเฟอร์นินาน วิจารณ์ไปทั่วทีมนะครับคือว่าวิจารณ์ทีมเจ้าของเนี่ยครับแม่นยู่นะครับเสมอมาเกิน เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะท่านผู้ชม นักวิจารณ์คนดังเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลต้องการให้เป๊ปลินเดอร์นะครับเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลมากกว่ารูเบนอโมริม ที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อลันบราซิลนะฮะผู้เชี่ยวชาญแห่งทอล์กสปอร์ตก็ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งที่ตัวเขานั้นได้ยินมาจากสายข่าววงในนะฮะว่านักเตะลิเวอร์พูลจำนวนมากนะครับนั้นมีความต้องการที่อยากจะให้เป๊ปลินเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นคือว่าตัวของนักเตะคุ้นเคยกับเป๊ปลินเดอร์นะครับเป็นอย่างดีมากและให้ความเคารพต่อผู้ช่วยผู้จัดการทีมรายนี้เป็นอย่างมากและที่สำคัญที่สุดก็คือเป๊ปลินเดอร์มีปรัชญาการทำงานที่คล้ายคลึงกับเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากดังนั้นนักเตะทุกคนจึงไม่จำเป็นนะครับจะต้องปรับตัวอะไรมากนักกับผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าเพราะเป๊ปลินเดอร์เป็นบุคคลที่คุ้นชินกับตัวนักเตะทุกๆคนอยู่แล้วนั่นเองครับ โดยอลันบราซิลยังยืนยันต่อไปนะครับว่ารูเบนอโมริมนั้น ไม่ใช่ตัวเลือกที่นักเตะลิเวอร์พูลจำนวนมากนั้นต้องการนะครับแต่ทว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการพาตัวรูเบนอโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมตัวเต็ง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางฝ่ายบริหารลิเวอร์พูลนั้นก็มองว่ารูเบนอโมริมก็เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในเวลานี้และจะสามารถต่อยอดความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกับที่เจอร์เก้นคล็อปเคยทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ใช่เราทุกคนต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังเตรียมที่จะลาทีมไปแต่จนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่เข้าใกล้กับการคว้าตัวผู้จัดการทีมคนใหม่เข้าสู่ทีมเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารูเบนอโมริมนั้นคือผู้จัดการทีมเต็งหนึ่งของลิเวอร์พูลในเวลานี้และหลายฝ่ายก็แสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลนั้นจะทำการแต่งตั้งรูเบนอโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามก็มีรายงานมาว่าเป๊ป ลินเดอร์นั้นแสดงความชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวของคนนั้นจะอำลาลิเวอร์พูลไปพร้อมกับเจอร์เก้นคล็อปเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงซึ่งนั่นก็คือความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วสำหรับทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปที่มีการลงความคิดเห็นร่วมกันดังนั้นเชื่อได้ว่าเป๊ป ลินเดอร์นั้นไม่น่าจะตอบรับการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนต่อให้ลิเวอร์พูลนะครับจะทำการยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวของเขาก็ตามทีเพราะมันเป็นมติของทีมงานสตาฟโค้ชของเจอร์เก้นคล็อป นั่นเองนะครับว่าจะไม่มีใครทำหน้าที่ต่อที่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ดังนั้นจึงทำให้ตอนนี้นะชื่อของรูเบน อโมริมนั้นถือเป็นรายชื่อผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลหลังจากที่รายชื่อผู้จัดการทีมรายอื่นนั้น ก็ได้เริ่มจางหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมลิเวอร์พูลน่าจะทำการแต่งตั้งรูเบน อโมริมให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนอยากที่จะได้ตัวเป๊ป ลินเดอร์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นมันก็ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ บทสรุปก็คือนักวิจารณ์อลันบาซิลเนี่ยออกมาแบ่งปันความคิดเห็นว่าเขาได้รับทราบข่าวมานะครับว่า นักเตะลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้เป๊ป ลินเดอร์มาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่มากกว่ารูเบน อโมริมนะครับ ก็ เห็นด้วยนะถ้าหากว่าเป็นเป๊ป ลินเดอร์คุมทีมก็คงจะได้ต่อเนื่องกันเลยนะต่อยอดกันได้เลยนะครับเพราะเป๊ป ลินเดอร์เนี่ย รู้สุดๆแล้วนะครับภายในสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ถือว่าเจิมนะฮะผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซเชื่อว่าทีมของเขามีโอกาสบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ได้หลังเห็นจุดอ่อนในเกมพ่ายแพ้ต่ออตาลันตาในเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับ อุ้ยถ่ายอยู่วสันในที่สุดก็มาเจิมนะฮะเจิมแล้ว โอลิเวอร์ กาสเนอร์นะฮะผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซได้ออกมาพูดถึงเกมการแข่งขันนะฮะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมที่คริสตัลพาเลซทีมของเขานั้นจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลของเราที่แอนฟิลด์นะฮะเพราะมองว่าทีมของเขานั้น ต้องการอยู่ในฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นถึงจะมีโอกาสชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์และพร้อมเชื่อว่าตัวของเขานั้นมองเห็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลจากเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านพ่ายต่ออตาลันตาไปสามประตูต่อศูนย์ที่สนามแอนฟิลด์พร้อมเชื่อว่าทีมของพวกเขานั้นมีโอกาสนะครับที่อาจจะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่สนามแอนฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะฮะผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซได้พูดตรงนี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเขากล่าวว่า ผมอยากยอมรับตามตรงว่าคริสตัลพาเลซของผมนั้นเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรแต่การที่ลิเวอร์พูลจะกลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีครั้งได้ในทันทีหลังพึ่งพ่ายแพ้ต่ออตาลันตามา สามศูนย์ นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายผมเชื่อว่าขวัญและกำลังใจของลิเวอร์พูลกำลังระส่ำและตัวของคนนั้นก็ได้บอกกับลูกทีมไปแล้วว่าให้เข็นฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบออกมาให้ได้และพวกเขาก็จะมีโอกาสบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ที่สนามแอนฟิลด์ ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบทีมของเราจะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้แน่นอนว่าทุกทีมย่อมมีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่มีจุดแข็งมากมายแต่พวกเขาก็มีจุดอ่อนมากมายเช่นกันพวกเขาก็มักเป็นทีมที่คุมโซนและบีบพื้นที่ทีมคู่แข่งได้ดีและสามารถสร้างโอกาสการทำประตูได้อย่างมากมายดังนั้นคุณภาพเกมรับสำหรับทีมของเรานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเราตั้งรับลิเวอร์พูลได้ดีพวกเขาก็จะเปิดเผยจุดอ่อนออกมาให้เห็นอย่างแน่นอน ประตูที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับอตาลันตาสองลูกจากทั้งหมดสามลูกนั่นก็มาจากการที่ลิเวอร์พูลเสียบอลบริเวณกลางสนามและถูกผู้เล่น ของอตาลันตาเล่นลูกโต้กลับเร็วและอตาลันตาก็ใช้การต่อบอลไม่เกินสามครั้งก่อนที่จะยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ซึ่งนั้นมันก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าแผงหลังของลิเวอร์พูลนั้นมักจะลอยตัวขึ้นสูงและเมื่อเจอกับลูกโต้กลับที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทีมของพวกเขานั้นก็จะพังทลายลงในทันทีดังนั้นผมมองว่าการเล่นเกมรับอย่างใจเย็นและลูกโต้กลับที่มีประสิทธิภาพนั้นจะทำให้คริสตัลพาเลซทีมของเขานั้นพบกับชัยชนะในเกมนัดนี้ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประตูแรกที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้เพราะถ้าประตูนั้นเป็นของคริสตัลพาเลซแล้วแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเราน่าจะมีโอกาสเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยจากการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งและปิดพื้นที่ไม่ให้พวกเขาเล่นง่ายๆและผมก็อยากเห็นคริสตัลพาเลซบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนัดนี้นะครับ ก็ถือว่าออกมาเจิมนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันนะฮะค่ำคืนนี้สองทุ่มห้ามพลาดนะครับท่านผู้ชมว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เราปิดท้ายกันที่คาดการณ์ line up ของลิเวอร์พูลนะครับที่จะเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มนะครับโดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับหลังจากแพ้อตาลันตามานะครับหมดรูปสามประตูต่อศูนย์นะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับโอ้โห โดนถล่มหนักเลยนะครับว่ามีการจัดตัวผู้เล่นประมาทนะครับฉะนั้นเกมนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกน่าจะจัดเต็มอีกเกมนะฮะ ก็มาดู line up กันหน่อยคาดการณ์นะครับจากสื่อของ This is Anfield หน้าตา line up ลิเวอร์พูลที่จะลงเจอกับคริสตัลพาเลซที่แอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเราก็มาระบบเดิมนะฮะระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูนั้นนะครับตอนนี้อลิซงเบเกอร์หายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็น นายประตูเบอร์หนึ่งในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ฉะนั้นก็จะทำให้ทางด้านของเควินเคลเฮอร์จะต้องกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองเช่นเคยนะครับส่วนแผง back four นะฮะ เริ่มต้นกันที่ฟูลแบ็กซ้ายน่าจะเป็นหน้าที่ของแอนดี้โรเบอร์สันนะครับตอนนี้ กำลังฟอร์มดีขึ้นหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนคู่หูเซนเตอร์น่าจะเป็นเวอร์กิลฟันไดนะครับตัวยืนโดยจะจับคู่กับจาเรลคอนซ่าหลังจากนัดที่แล้วนะฮะที่แพ้อตาลันต้าเนี่ยเป็นอิบราฮิมากุนาเต้ทำหน้าที่นะครับเล่นไม่ดีนะฮะ ฉะนั้นคอนซ่าจะได้ลงเป็นตัวจริงจับคู่กับเวอร์กิลฟันไดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ส่วนเพื่อนขวานะครับตอนนี้เนี่ยเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับก็หายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะมีความฟิตพอหรือไม่แต่ว่าทางหนังสือของ This is Anfield ยังมองว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของคอนเนอร์ บลัสลีย์ต่อไปนะครับฉะนั้นเทนนะครับก็คงจะ มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับบวกกับฟอร์มของแบรดลีย์ด้วยนะฮะ ขยับมาที่ตรงกลางนะฮะ ก็จะเป็นกองกลางสามคนที่เจคอบชอบใช้ยืนจับคู่กันนะครับสามคนก็จะมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์จะยืนเป็นกองกลางถ่างออกไปทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางก็จะเป็น วัตารุเอนโดที่จะคอยปัดกวาด เกมรับให้กับแผงเวกโฟนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นโดมินิกสบอสไลน์นะครับน่าจะลงเล่น ในตำแหน่งกองกลางทางด้านขวาซึ่งก็เป็นกองกลางสามคนที่เจอร์เก้นคล็อปชอบใช้งานนะครับ ขยับมาที่แนวรุกนะครับสามคนโอ้โหโดนหนักเลยนะฮะเกมแล้วที่แล้วนะครับใช้โอกาสเปลืองนะครับโดยเฉพาะดาร์วินนูเยสเนี่ยโอ้โหหลุดเดียวยังยิงไม่ได้นะครับตอนนี้โดนถล่มหนักเลยฟอร์มก็เล่นไม่ค่อยดีนะครับแต่ประโยชน์อย่างอื่นก็มีนะฮะ โดยแนวรุกสามคนก็จะประกอบไปด้วยลุยดิอาร์ตนะครับทางด้านซ้ายตรงกลางก็จะเป็นดาร์วินนูนเยสส่วนขวาสุดก็เป็นโมเมดซาร่านะครับจะยืน สามประสานในแนวรุกนะครับส่วนนักเตะคนอื่นที่กลับมาก็คือดิโก้โชต้าก็พร้อมสอดแทรกนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของ ในตำแหน่งแดนกลางก็มีฮาวิเอเลียตนะครับมีโอกาสสอดแทรกได้นะครับ อ่านี่คือ line up แรกนะครับของลิเวอร์พูลนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนาม เรามาดู line up ที่สองกันหน่อยนะครับ ก็เป็นหนังสือเดิมนะฮะนั่นก็คือ This is Anfield ก็ได้ทำออกมาสอง line up นะเผื่อที่เกิดกรณี line up แรกไม่ ไม่ใช่นะครับอาจจะเป็น line up ที่สอง line up ที่สองนะครับก็จะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับโดยผู้รักษาประตูนะครับ This is Anfield ยังยกให้เป็นเควินเคลเลเฮอร์นะครับส่วนกองหลังสี่คนก็จะมีทางด้านซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับเซนเตอร์ซ้ายเวอร์กิฟฟันไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นคอนเนอร์บลาสลีย์ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ยืนทางไปทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางวัตรุเอนโดตัวตัดเกมนะครับแล้วอีกคนหนึ่งกองกลางทางด้านขวาเป็นฮาวิเลียตนะครับส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแนวรุกสามประสานโดยจะส่งดิโชโชต้าลงเป็นตัวจริงเลยแล้วไป drop ดาวินนูเยสนะครับและขนาบข้างซ้ายขวาเป็นลุยดิอัสทางด้านซ้ายทางด้านขวาเป็นโมเมดซาร่านะครับนี่คือ line up ที่สองนะครับที่ This is Anfield เขาทำเอาไว้นะครับคาดการณ์นะฮะแฟนๆชอบ line up ไหนนะฮะส่วนแอดมินก็โอ้โห ชอบ line up แรกมากกว่านะครับที่ มีทางด้านอลิซงเบเกอร์นะครับกลับมาเฝ้าเสาแล้วนะครับแล้วก็มีจาเรลคอนซ่าจับคู่เซนเตอร์กับทางด้านของเวอร์กิลฟานไดค์ส่วนกองกลางนั้นมีเอนโดกับแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลนะครับ นี่คือ line up ลิเวอร์พูลคาดการณ์ในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับแฟนๆก็ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับค่ำคืนนี้เราก็มาลุ้นลิเวอร์พูลของพวกเราไปพร้อมๆกันนะครับแล้วหลังจบเกมเรามาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้านี้เล่นสงกรานต์อย่างสนุกมีวินัยนะครับอย่าไปเล่นอย่าไปเมามากนะครับเหลือเก็บแรงให้มาดูลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้มาเชียร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ ขออวยพร ในวันสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ไทยขอให้แฟนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับแอดมินเม้งนะครับ ไปด้วยกันนะครับลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ